สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตี ซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวและการกินไปในที่ต่างๆ ไว้ในช่องนี้ค่ะ วันนี้คุณรตีจะพาไปชมและไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ วันนี้เราจะไปชมโบสถ์ซากราดาแฟมิลีนะคะ แต่เวลาเที่ยงพอดี พวกเราก็เดินออยู่ไม่ไกลจากโบสถ์นะคะ ก็มาเจอร้านอาหารร้านนี้ค่ะ ก็กะว่าจะไปหาอะไรดื่ม แล้วก็ทานอาหารเที่ยงกัน พอไปถึงนะคะ ดูร้านอาหาร ดูบรรยากาศเขาจัดภายในร้านนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านลักซอร์นะคะ ซึ่งเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในประเทศอียิปต์ค่ะ มีชื่อเสียงมากนะคะ โอ้ทีนี้พอเราเดินเข้ามาในร้านนะคะ ดูเขาจัดร้านหรูหรา สวยงาม สะอาดสะอ้านนะคะ บรรยากาศการจัดในร้านทั้งหมดนะคะ เป็นสไตล์อาราบิก สไตล์อียิปต์นะคะ ดูโต๊ะเก้าอี้ โอ้ดูดีไปหมดนะคะ ฝาผนัง พวกโต๊ะพวกเก้าอี้ของประดับตกแต่งทั้งหมดนะคะ จัดไว้เข้าชุดเข้าเซตกันอย่างสวยงามนี่ตั้งแต่ทางเดินเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้คือทางเดินออกไปหน้าร้าน ดูจัดสวยงามมากจริงๆค่ะ ถ้าใครไม่อยากนั่งด้านหน้าหรือด้านนอกนะคะ ก็เดินเข้ามานั่งด้านในค่ะ ดูเขาจัดไว้พร้อมเข้าชุดเข้าเซตกันอย่างสวยงามลงตัวค่ะ มาดูอาหารต่างๆนะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้ในตู้อย่างสะอาดสะอ้านดูดีน่ารับประทานนะคะ มีทั้งอาหารทะเลสด เนื้อวัว เนื้อไก่นะคะเนี่ยประเภทข้าว ประเภทผัก ประเภทเส้นนะคะ มีทุกอย่างค่ะ สลัดต่างๆนะคะ ดูดีน่ารับประทานมากค่ะ โอ้ไม่รู้เลือกไม่ถูกแล้วค่ะ เห็นอะไรก็อยากทานไปหมดนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาดูดีดูสดสะอาดด้วยนะคะ เห็นอะไรก็อยากทานไปหมดค่ะ ดูเลือกไม่ถูกจริงๆ นะคะเอ่อภายในร้านนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งโน้นเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับประทาน ฝั่งนี้เขาก็จะจัดเป็นตู้แสดงอาหารโชว์อาหารต่างๆ ให้พวกเราเห็นนะคะ มาดูนะคะ เครื่องดื่มที่พวกเราสั่งมาค่ะ อันนี้คือน้ำกล้วยปั่น <laughs> นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อเราสั่งไปนะคะ คือน้ำกล้วยปั่นหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ปั่นอีกหนึ่งแก้ว แต่ปรากฏว่าเอ่อเขาบอกว่าสตรอเบอรี่หมด แต่เขาไม่มาบอกเราหรือไม่มาแจ้งเราว่าเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่นไหมนะคะ เขาก็ฉลาดค่ะ <laughs> ทำมาเป็นน้ำกล้วยปั่นทั้งสองแก้วเลยนะคะ พวกเราก็ไม่เรื่องมากก็โอเครับค่ะ จานแรกค่ะที่สั่งสลัดนะคะ คล้ายๆกับเป็นผลไม้รวมอะค่ะ แล้วก็มีหัวรูทบีท หัวแดงๆ <laughs> สั่งมาละนะคะ เดี๋ยวรอดูจานอื่นว่าเราจะทานอะไรกัน อาหารที่ พวกเราสั่งนะคะ
Potatoes, ne?
วันนี้ นะคะ เริ่มจากสลัดนะคะ และปลา What is the name of this fish?
Uh, Dorada, ne? You said.
เอ่อ นะคะ เนี่ย ตามสไตล์อาราบิกเขาปรุงมานะคะ เพิ่งอบมาร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็เหมือนตรงนี้เป็นมันฝรั่ง นะคะ นี่ค่ะหนึ่งชุดมาประมาณอย่างเงี้ย มีขนมปังมาด้วย นะคะ เดี๋ยวเราทานกัน โอเค ทานแล้วนะคะ ดูร้านอาหารก็ดูดีดูดี สไตล์อาราบิกเลยค่ะ อาหารก็เยอะ นะคะ ดูอาหารเที่ยงที่เราสั่งนะคะนี่แหละค่ะ หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย เช็คบิลจ่ายเงินจบแล้วนะคะ ทางร้านก็มีของขวัญให้พวกเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็น สร้อยคอนะคะ อันนี้คล้ายๆกับจะทำจาก เปลือกหอยนะคะ เม็ดอีกเส้นหนึ่งก็คือน่าจะทำจากลูกปัดค่ะ โอ้ยน่ารักค่ะ สวยด้วยนะคะ จากนั้นก็ยืนคุยกันกับเจ้าของร้านอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมนีอยู่ที่เมืองสตุตการ์ดนะคะ ก็อยู่เมืองเดียวกับที่พวกเราอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปของร้านอาหารลุกซอร์นะคะ ที่ เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ